ใส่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 แตงแถวหนึ่งเลยแถวไปนู่นเลยผมจะดูหน่อย
พี่เป็นนวลเขาชอบลองนะครับ ชอบลองของใหม่วันนี้เขาซื้อไปซองหนึ่งแล้วก็เราก็เอาลองฉีดเลยพี่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันผมจะได้กลับมาดูรีวิวด้วย นะครับนี่เป็นแปลงก็จะข้างๆก็จะมีสวนยาง มีนาข้าวนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแปลงของ แตงกวา นะครับ พี่เขาบอกว่า อ่าอะไรนะพี่ไม่พอขายเหรอ
โอ้
<laughs> ถ้าโพสต์นี่คนแย่งกันซื้อนะครับ นี่แปลงที่เป็นนวล
เคยฉีดยาเนาะ
เขาบอกว่าไม่เคยฉีดยาชาวบ้านอยากกินเพราะว่า เป็นอินทรีย์นะครับนี่มาดู ลูกก็จะประมาณนี้ที่ก่อนที่จะใช้ของเรา นะครับ นี่ประมาณนี้ เป็นที่เป็นนวลนี่คนขยันนะทำเองคนเดียวเลยไหมเนี่ยพี่
สองคนกับแฟนน่ะ
ทำคนกับแฟนสวยเลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะครับ พี่แจ็คก็กำลังฉีดพ่นไป